สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ครูจะมาสอนในเรื่องของหน่วยที่สี่ การแจกแจงความถี่ของข้อมูล อ่า การแจกแจงความถี่ของข้อมูลนะคะ เราก็จะมีการแจกแจงความถี่ การแจกแจงความถี่สัมพัทธ์ การแจกแจงความถี่สะสม การแจกแจงความถี่สะสมสัมพัทธ์ค่ะ อ่า ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะ การแจกแจงก็จะมีสองแบบเหมือนกัน สองแบบก็คือการแจกแจงก็คือเป็นการจัดเรียงค่าโดยทั่วไป และอีกข้อหนึ่งก็คือการจัดเรียงข้อมูลเป็นช่วงนะคะ หรืออันตรภาคชั้น <coughs> อ่ะ ทีนี้วันนี้นะคะ ตัวอย่างเขาบอกว่าในการสอบวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานของนักเรียน ยี่สิบ คน มีดังนี้นะคะ เขาให้เราสร้างตารางแจกแจงความถี่ เราก็จะได้ว่าคะแนนที่เริ่มต้นลูกเริ่มต้นนะคะ ก็คือ สิบสี่ แล้วสูงสุดใน ยี่สิบ คนนี้ก็คือ ยี่สิบเอ็ด นะคะ อ่า เราก็เขียนเลยว่าคนที่ได้ สิบสี่ คะแนนเนี่ยมีกี่คนนะคะ คนที่ได้ สิบห้า คะแนนมีกี่คน ก็คือมีรอยขีดทั้งหมด ห้า ขีด แสดงว่ามีความถี่ ห้า คนนะคะ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นตัวบ่งบอกว่าคนที่ทำคะแนนได้เท่านั้นอ่ะ มีเท่าไหร่ เราจะเรียกว่าความถี่นะคะ <coughs> ต่อไป ต่อไปจะเป็นการจัด เอ่อ แจกแจงความถี่โดยวิธีจัดข้อมูลเป็นช่วง หรืออันตรภาคชั้น คือเราสามารถเรียกได้เลยนะคะว่าจะจัดเป็นช่วง หรือหนูจะเรียกว่าอันตรภาคชั้นก็ได้ เขาบอกว่าจะใช้ในกรณีที่มีข้อมูลเป็นจำนวนมาก ถ้านำข้อมูลทำการแจกแจงความถี่โดยจัดเรียงค่าเหมือนกับตัวอย่างที่แล้วอะค่ะ จะทำให้ตารางเรามีขนาดใหญ่และก็ไม่สะดวกในการจัดนะคะ ดังนั้นแล้วเราจึงแบ่งข้อมูลออกเป็นช่วง แล้วค่อยนับรอยขีดเอานะคะ อย่างเช่นนี้ก็คือการจัดข้อมูลเป็นช่วงหรืออันตรภาคชั้น ก็คือคะแนนตั้งแต่ สามสิบ จนถึง สามสิบเก้า คะแนน อ่า คนที่ทำได้มีหนึ่งคนนะคะ เราจะให้เป็นความถี่เท่ากับ หนึ่ง แทนด้วย หนึ่ง คน ต่อไป สี่สิบ ถึง สี่สิบเก้า คะแนน สี่สิบเก้า คน ห้าสิบ ถึง ห้าสิบเก้า คะแนน สิบ คนนะคะ รวมทั้งหมดแล้วก็คือ สามสิบ คน อ่า โอเคค่ะ ต่อไปนะคะจำนวนอันตรภาคชั้น จะหมายถึงจำนวนอันตรภาคชั้นทั้งหมดที่ที่เราเห็นอยู่ในตารางนะคะ ก็คือจะมีทั้งหมด สาม ชั้น ชั้นที่ หนึ่ง ชั้นที่ สอง ชั้นที่ สาม อ่า ไปต่อเลยนะคะ อ่ะ ต่อไปลูก เราก็ต้องมีขีดจำกัดนะคะ พอหนูรู้จักกับอันตรภาคชั้นแล้ว ต่อไปก็คือขีดจำกัด อ่า เหมือนกับชั้นที่หนึ่งเมื่อกี้นะคะ ขีดจำกัดล่างก็คือ สามสิบ ขีดจำกัดบนก็คือ สามสิบเก้า นี่นะคะ ชั้นที่หนึ่ง ชั้นแรกนะคะ ชั้นที่หนึ่ง ขีดจำกัดล่างก็คือ สามสิบ ขีดจำกัดบนก็คือ สามสิบเก้า ทีนี้ต่อไปขอบเขตนะคะ ค่ากึ่งกลาง การที่เราจะหาค่ากึ่งกลาง ให้หนูนำขีดจำกัดบนของชั้นก่อนบวกกับขีดจำกัดล่างของชั้นนั้น แล้วส่วนด้วย สอง อ่า อย่างเช่นนะคะ ค่ากึ่งกลาง อ่า ค่ากึ่งกลางนะคะ เราก็เอาทั้งสอง ทั้งสองเนี่ยค่ะมาบวกกัน แล้วหารด้วย สอง ต่อไปถ้าเป็นขอบเขตนะคะ ขอบล่างของชั้นแรก ชั้นแรกนะลูก ให้หนูนำ ยี่สิบเก้า บวก สามสิบ นะคะ แล้วส่วนด้วย สอง อ่ะ ขอบล่างชั้นแรก เราก็นำ ยี่สิบเก้า บวก สามสิบ แล้วหารด้วย สอง หรือหนูนำ สามสิบ เนี่ยค่ะ ไปลบด้วย ศูนย์จุดห้า เลยก็ได้ อ่ะ นำ สามสิบ ลบ ศูนย์จุดห้า เลยก็ได้นะคะ จะเท่ากับ ยี่สิบเก้าจุดห้า โอเคค่ะ อ่ะ ต่อไปถ้าเป็นขอบบนของชั้นแรก ก็ให้นำ สามสิบเก้า นะคะ บวก สี่สิบ แล้วหารด้วย สอง นี่เลย สามสิบเก้า บวกด้วย สี่สิบ แล้วเราก็หารด้วย สอง นะคะ คำตอบที่ได้จะเป็น สามสิบเก้าจุดห้า หรือทางลัดก็คือให้หนูบวก ศูนย์จุดห้า ไปเลยนะคะ ถ้าหนูบวก ศูนย์จุดห้า เลยเราก็จะได้เท่ากับ สามสิบเก้าจุดห้า อ่า ครูผ่านนะคะ ทีนี้เวลาเขาถามความกว้าง ความกว้างเนี่ย เราจะนับตั้งแต่ตัวแรกเลยนะคะ ก็คือถ้าเป็นความกว้างของอันตรภาคชั้น สามสิบถึงสามสิบเก้า ให้หนูนับตั้งแต่ สามสิบ สามสิบเอ็ด แล้วก็ สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ นะคะ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า อ่า เรานับเลยลูก หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะคะ ทั้งหมด สิบ อย่าลืมนับตัวเลขด้วย โอเค อ่ะต่อไปนะคะ จุดกึ่งกลางของอันตรภาคชั้นก็ตามที่ครูบอกไปนะคะ ขอบล่างบวกด้วยขอบบนแล้วหารด้วยสอง หรือหนูจะนำขีดจำกัดล่างก็ได้ ถ้าเป็นขีดจำกัดล่างจะเป็น ยี่สิบเก้าจุดห้า บวก สามสิบเก้าจุดห้า หารด้วยสองนะคะ ถ้าเป็นขอบล่างขอบบนก็คือ สามสิบบวก สามสิบเก้า ส่วนสอง ซึ่งคำตอบที่ได้ อ่ะ นี่เลยนะคะ ก็จะเป็น สามสิบสี่จุดห้า เหมือนกัน โอเคนะคะ ตรงไหนไม่เข้าใจหนูก็ถามครูได้ ต่อไปนะ การสร้างตารางแจกแจงค่าความถี่ ให้เรานำพิสัยนะคะ อันดับแรกหนูต้องหาพิสัยก่อน พิสัยหายังไง ก็นำค่าสูงสุดลบด้วยค่าต่ำสุด อ่า ข้อมูลชุดนั้นน่ะ อะไรที่ตัวเลขเยอะสุดนะคะ ก็เป็นค่าสูงสุด อ่า ความถี่ต่ำสุดก็นำมาลบกันกับสูงสุดนะคะ ต่อไปความกว้างของอันตรภาคชั้น เรามีสูตรนะคะ ก็คือค่าสูงสุดลบด้วยค่าต่ำสุดส่วนด้วยจำนวนอันตรภาคชั้น อ่า เหมือนตัวอย่างที่ผ่านมาเมื่อกี้อะลูก ก็ เอ่อ มีจำนวนอันตรภาคชั้นทั้งหมดสามนะคะ อ่า ทีนี้ค่าสูงสุดลบค่าต่ำสุดตรงนี้จะเป็นพิสัย หรือจะเรียกอีกสูตรนึงว่าพิสัยส่วนด้วยจำนวนอันตรภาคชั้นก็ได้ อืม อ่า ถ้าข้อมูลดิบนะคะ เป็นจำนวนเต็ม เราจะปัดทศนิยมหลักที่หนึ่งขึ้น ปุ๊บนะคะ จาก แปดจุดสอง กลายเป็น เก้า ซึ่งการปัดเนี้ย มันเฉพาะเรื่องนี้นะคะ ที่เรา ที่เราปัดทุกตัวเลย ปัดทุกตัวแม้กระทั่ง เอ่อ เลขที่ไม่ถึงห้านะคะ ปกติถ้าเป็น แปดจุดสอง เราจะปัดเป็น แปด แต่พอเป็นเรื่องการแจกแจงความถี่ข้อมูลที่มันอยู่ในรูปอันตรภาคชั้นเนี่ย หนูจะต้องปัดขึ้นทุกตัวนะคะ อ่า อย่างเช่นถ้าเป็นเลขทศนิยม หนึ่งตำแหน่งนะคะ จะปัดทศนิยมหลักที่สองขึ้น เช่น แปดจุดสองสอง เนี่ย เราก็จะปัดสองตำแหน่งทศนิยมตำแหน่งที่สองนะคะ ขึ้นไปบวกให้กับตำแหน่งที่หนึ่ง เราจะได้ออกมาเป็น แปดจุดสาม อ่า เขาบอก อ่า เขายังบอกต่ออีกนะคะว่า เขียนอันตรภาคชั้นแต่ละอันตรภาคชั้น โดยเรียงตามยึดหลักว่าค่าต่ำสุดต้องอยู่ในอันตรภาคชั้นสูง อ่า ต่ำสุด และค่าสูงสุดก็ต้องอยู่ในชั้นสูงสุด ข้อที่ห้า ให้หนูนับรอยขีดแล้วก็หาความถี่ อ่ะต่อไปนะคะ เรามาดูตัวอย่าง การสอบวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้น ปวชหนึ่ง จำนวน สามสิบ คนดังนี้ ทั้งหมดนี้นะคะ มีทั้งหมด สามสิบ แสดงว่าความถี่ของเราก็คือ สามสิบ อ่า เขาให้เราสร้างตารางแจกแจงความถี่ให้มีจำนวนชั้น หก ชั้นนะคะ ให้มี หก ชั้น อ่า แสดงว่าต้องเป็นบรรทัดตรงนี้ลูก หก บรรทัด ก่อนอื่นเลยหนูหาพิสัยนะคะ พิสัยหาได้จากค่าสูงสุดลบด้วยค่าต่ำสุด นำ แปดสิบห้า ลบ ยี่สิบห้า เท่ากับ หกสิบ ปุ๊บ พอหนูได้แบบนี้แล้วให้นำไปหาความกว้างนะคะ ซึ่งความกว้างเราก็หาได้จาก หกสิบ ส่วนด้วย หก หก ตรงนี้มาจากที่เขาให้มาเลยลูก เขาบอกมาว่าให้มีจำนวน หก ชั้น หนูก็นำไปหาร หก นะคะ เหมือนกับสูตร อ่า สูตรนี้นะคะ สูตรนี้ นี่เลยสูตรความกว้างเห็นไหม ค่าสูงสุดลบต่ำสุดส่วนจำนวน อันตรภาคชั้นนะคะ ออกมา <coughs> ความกว้างได้เป็น สิบ แต่เราปัดขึ้นนะคะ ให้เป็น สิบเอ็ด อ่า แสดงว่าคำว่าความกว้างก็จะเริ่มตั้งแต่ ยี่สิบห้า ถึง สามสิบห้า นะคะ อ่า เพราะว่า ยี่สิบห้า เนี่ยคือต่ำสุด เนี่ย ยี่สิบห้า คือต่ำสุด จนถึง สามสิบห้า หนูต้องนับไปให้ได้ สิบเอ็ด นะคะ อ่ะ เรามาลองนับดูนะลูก ยี่สิบห้า นะคะ อ่ะ ตัวที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด นะคะ ทั้งหมดก็คือ สิบเอ็ด แสดงว่าความกว้างเป็น สิบเอ็ด นะ ต่อไปนะคะ หนูก็ไปนับรอยขีดว่าจำนวนตั้งแต่ ยี่สิบห้า ถึง สามสิบห้า เนี่ย มีเท่าไหร่ อ่า ถ้าครูยกมานะ เออ ครูยกมานะคะ เนี่ย เราก็นับเลย ว่า ว่าคะแนนสอบ ยี่สิบห้า ถึง สามสิบห้า คนเนี่ย มี มีกี่คนนะคะที่สอบได้ เราจะให้เป็นความถี่ อ่า แสดงว่าเขาก็มีแค่คนเดียวนะคะ ก็คือได้ ยี่สิบห้า ก็อยู่ใน ในชั้นที่หนึ่ง ต่อไปชั้นที่สอง สามสิบหก ถึง สี่สิบหก หนูก็ดูเลยนะคะ นี่ สี่สิบหก ได้ สี่สิบหก ได้ เอ่อ สามสิบหก อ่า สามสิบเจ็ด ได้นะคะ อืม เราก็หาแบบนี้ไปเรื่อยๆเลย อ่า สามสิบเจ็ด ได้ อะไรอีกอ่ะ อีกตัวหนึ่งนะคะ อีกตัวหนึ่ง อ่า สี่สิบห้า ครูเจอแล้ว ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกรอยขีดนะคะ ความถี่ก็เป็นหก อ่า ตรงนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งครูจะให้เราศึกษาเองนะคะ ต่อไป อ่า สมมุติว่าตรงนี้เขาให้มาแล้วชั้นนะคะ เป็นชั้นที่หนึ่ง สอง สาม อุ๊ย เอาใหม่นะคะ อ่า ชั้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่า ทั้งหมดเจ็ดชั้น แล้วเขาก็นับความถี่อะไรมาให้เราเสร็จแล้วเนาะ ต่อไปนะคะ เรามาหาขอบเขตชั้น ขอบเขตชั้นหลักง่ายๆเลย ถ้าหนูไม่อยาก ไม่อยากหารนะลูก ให้เราเอา ห้าจุดเก้า นะคะ อ่ะ ตรงนี้เราจะเรียกว่า เอ่อ ขอบเขตล่าง ขอบเขตล่างนะคะ ก็ให้หนูนำ ห้าจุดเก้า ลบ ศูนย์จุดศูนย์ห้า อ่า คำตอบที่ได้ก็จะเป็น ห้าจุดแปดห้า นะคะ ส่วนตรงนี้คือขอบเขตบน ให้เรานำ หกจุดสี่ นะคะ บวก ศูนย์จุดศูนย์ห้า เราจะได้เท่ากับ หกจุดสี่ห้า อ่า สม แต่ถ้าสมมุติว่าเหมือนข้อนี้นะคะ เหมือนข้อนี้เนี่ย ถ้าสมมุติครูเขียนขอบเขตให้เขานะ เราจะได้ว่าเป็น สามสิบห้าจุดห้า นะคะ ถึง สี่สิบหกจุดห้า เพราะว่าเราจะบวกเพิ่มไปอีก เอ่อ ถ้าเป็นเลข ถ้าเป็นเลขจำนวนเต็มแบบนี้นะคะ เหมือน สามสิบหก เนี่ย ครูจะลบ ศูนย์จุดห้า หรือบวก สามจุดห้า เข้าไป อืม หรือถ้าไม่อยากทำแบบนี้ก็คือให้หนูนำ สามสิบห้า บวก สามสิบหก แล้วก็หารสองก็ได้ค่ะ โอเคนะ ตรงนี้ครูก็ได้มาจาก สามสิบหก ลบ ศูนย์จุดห้า นะคะ อ่า ต่อไปลูกจุดกึ่งกลางชั้น จุดกึ่งกลางชั้นเนี่ย หกจุดหนึ่งห้า เราก็หาได้จากน้ำหนักนะคะ ส่วนด้วยสอง หนูนำ ห้าจุดเก้า บวก หกจุดสี่ แล้วก็หารสอง นะคะ คำตอบที่ได้ก็จะเป็น หกจุดหนึ่งห้า อ่า อ่า ต่อไปนะคะ ความถี่สัมพัทธ์ คำว่าความถี่สัมพัทธ์ หาได้จากสูตรนี้เลยนะคะ ความถี่ของอันตรภาคชั้นนั้น ส่วนด้วยผลรวมของความถี่ทั้งหมด เราจะเรียกว่าความถี่สัมพัทธ์ แต่ถ้าเขาถามเป็นร้อยละ ก็ให้หนูนำไปคูณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อ่ะ นำไปคูณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นร้อยละ ถ้าเป็นความถี่สัมพัทธ์ ให้หา ให้นำความถี่ของชั้นนั้นส่วนด้วยผลรวมความถี่ทั้งหมด อ่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ นี้นะคะ อย่างเช่น ความถี่สัมพัทธ์ ก็หาได้จากสูตร ความถี่ก็คือสอง ชั้นเนี้ย ความถี่สอง แล้วความถี่สัมพัทธ์เราจะหาได้จากสองส่วนด้วยสี่สิบนะคะ ก็คือนำผลรวมทั้งหมด อืม อ่า นี่นะคะ ก็คือความถี่ชั้นไหน ก็ให้เรานำความถี่ชั้นนั้นส่วนด้วยผลรวมทั้งหมด หนูจะเห็นว่าทุกค่าจะส่วนด้วยสี่สิบหมดเลยนะคะ เอ่อ ตัวเลขที่ได้ก็จะเป็นความถี่สัมพัทธ์นั้นๆ อ่า ทีนี้ถ้าจะหาร้อยละ ก็หาได้จาก เอ่อนำนะคะ นำ ศูนย์จุดศูนย์ห้า คูณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เราก็จะได้ออกมาเท่ากับ ห้า ตรงนี้ก็เหมือนกันนะคะ เกิดจาก ศูนย์จุดสามห้า คูณด้วย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเค ผ่านนะคะ อ่ะ ต่อไปจะเป็นการแจกแจงความถี่สะสม ถ้าเป็นความถี่สะสม ก็ให้หนูนับจากความถี่มาเลยนะคะ เนี่ยความถี่เริ่มจากสอง พอสองปุ๊บ สองบวกห้า จะเท่ากับเจ็ด อ่ะ สอง เอ่อ เจ็ดบวกสิบสอง เราก็ได้สิบเก้านะคะ สิบเก้าบวกสิบหก หนูก็จะได้สามสิบห้า สามสิบห้าบวกสิบก็จะเป็นสี่สิบ ห้า สี่สิบห้า บวก ห้า ก็คือ ห้าสิบ เพราะฉะนั้นความถี่สะสมของเราก็คือ ห้าสิบ นะคะ มีทั้งจากน้อยไปมากและจากมากไปน้อย เดี๋ยว พอยต์นี้ครูจะส่งให้นะคะ ให้หนูไปทบทวนด้วยตัวเองด้วยอีกครั้งหนึ่ง เออ อันนี้ก็จะเป็นความถี่สะสมนะคะ สัมพัทธ์ เมื่อกี้เนี่ยที่ครูพูดไปจะเป็นความถี่ ความถี่สัมพัทธ์อย่างเดียว ซึ่งก็ไม่ได้ว่ายากอะไรนะคะ ถ้าเป็นความถี่สะสมสัมพัทธ์ก็ให้หนูหาความถี่สะสมสัมพัทธ์แบบนี้มาก่อน อ่า เนี่ย หาแบบนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นความถี่สะสมหมดเลย อืม แต่ตรงนี้จะเป็นความถี่ โอเคนะ ไม่สับสนนะคะ ตรงนี้คือความถี่สะสม ส่วนช่องนี้คือความถี่ อืม อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่าง อ่า หลักการที่จะคิดสัมพัทธ์นะคะ ก็เหมือนกัน ให้นำความถี่สะสมของชั้นนั้นน่ะ ส่วนด้วยผลรวมของความถี่ทั้งหมด แล้วถ้าหาร้อยละของความถี่สะสมสัมพัทธ์ก็นำไปคูณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัวอย่าง ตัวอย่างนะคะ จำนวนคนตรงเนี้ยเราจะให้เป็นความถี่ อ่ะ ความถี่ของ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบเก้า ปีเท่ากับ สาม คน แสดงว่าเขาก็สะสมมาแค่ สาม นะคะ ต่อไป สิบสอง ก็นำไปบวกกับ สาม เป็นห้า เป็น สิบห้า อ่ะ สิบห้า บวก เก้า เราจะได้ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ บวก หก สามสิบ นะคะ อ่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นความถี่สะสมสัมพัทธ์ ซึ่งเราก็ดูได้เลยนะลูก สุดท้ายแล้วนะคะ จะมีค่าเท่ากันกับจำนวนคนทั้งหมด ความถี่สะสมจะมีค่าเท่ากัน ต่อไปถ้าเป็นความถี่สะสมสัมพัทธ์ ก็ให้หนูนำความถี่ของชั้นนั้นนะคะ เนี่ย ก็คือเป็นความถี่ของชั้นนี้ สามส่วนด้วย สามสิบ สามสิบ มาจากจำนวนคนทั้งหมด อ่า ต่อไปนะคะ ชั้นที่สองก็นำความถี่สะสม อ่านหัวข้อด้วยนะคะ อืม สิบห้าส่วนด้วย สามสิบ เท่ากับ ศูนย์จุดห้า อืม นี่นะคะ อ่า ถ้าเป็นร้อยละลูกก็นำ ศูนย์จุดหนึ่ง คูณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เท่ากับ สิบ อ่ะ ศูนย์จุดห้า คูณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ ห้าสิบ ศูนย์จุดแปด นะคะ คูณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ แปดสิบ อ่ะ ทีนี้นะ จะเป็นการบ้านนะคะ ที่ครูจะให้เราทำ ส่งครูใน Classroom อ่ะ เดี๋ยวครูช่วยนิดนึง เขาบอกว่าอ่า แบบฝึกหัดที่สี่ คะแนนสอบนะคะ วิชาภาษาอังกฤษของนักเรียนจำนวน สี่สิบ คน คนที่ได้ต่ำที่สุดคือ สามสิบเก้า ได้มากสุดก็คือ สามสิบห้า เพราะฉะนั้นแล้วอันดับแรกหนูต้องหาพิสัย หาพิสัยนะคะ ตัวแปรก็คือตัว i เราจะได้จากค่าสูงสุด ลบ อ่า ลบค่าต่ำสุด แต่ทีนี้ลูก ตรงนี้เขา เขาหาความกว้างเลยนะคะ ซึ่งหนูจะหาพิสัยแยกก็ได้แล้วค่อยมาหาความกว้าง หรือจะหาความกว้างทีเดียวเลยก็ได้ อ่ะ ตรงนี้ i มันย่อมาจากความกว้างของอันตรภาคชั้น อ่า นะคะ อันตรงนี้ครูจะเขียนสูตรก่อนนะ จำนวน เอ่อ อันตรภาคชั้น อ่า เท่ากับนะคะ เก้าสิบห้า ลบ สามสิบเก้า ส่วนด้วย ห้า อ่า ห้า ตัวจากตรงนี้ คำตอบที่ได้ เป็นเท่าไหร่ไม่รู้นะคะ แต่ที่รู้ๆให้หนูปัดด้วย อ่า เดี๋ยวครู ใส่ให้เลยนะคะ สิบเอ็ดจุดสอง หนูก็ต้องปัดเป็น สิบสอง นะคะ อ่า ปัดเลย ทีนี้คะแนนสอบก็จะเริ่มจาก ต่ำสุดก็คือ สามสิบเก้า จนถึงเท่าไหร่นะลูก ให้หนูไปนับนะคะ อ่า ไปนับให้ได้ สิบสอง นับ สามสิบเก้า ด้วย แล้วก็นับต่อไปอีก สิบเอ็ด นะคะ ให้ได้เท่ากับช่องนี้ ช่องที่หนึ่งให้ได้ สิบสอง ทุกช่อง ให้ได้ สิบสอง นะคะ ความกว้างต้องเป็น สิบสอง อืม อ่ะ เดี๋ยว ครูนับเลยแล้วกันนะคะ สามสิบเก้า นับเพิ่มไปลูก ก็จะไปหยุดที่ ห้าสิบ นะคะ คะแนนรอยขีดของเราจะเท่ากับ แปด อ่า หนูลองนับดูนะ ถ้าไม่ตรงยังไงนะคะ บอกครูได้เลย ทีนี้ขอบเขตของชั้นก็คือ สามสิบแปดจุดห้า จนถึง ห้าสิบจุดห้า ชั้นล่างนี้ครูลบ ศูนย์จุดห้า ชั้นบนครูบวก ศูนย์จุดห้า นะคะ จุดกึ่งกลางชั้นหนูนำ สามสิบเก้า บวก ห้าสิบ ส่วนสอง เราจะได้ สี่สิบสี่จุดห้า ความถี่สัมพัทธ์ อ่า ความถี่สัมพัทธ์ก็เกิดจากความถี่ตรงนี้ลูก ชุบนะคะแปดส่วนด้วยทั้งหมดก็คือสี่สิบคน แปดส่วนสี่สิบเราจะได้ ศูนย์จุดสอง ร้อยละก็คือนำ ศูนย์จุดสอง คูณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะได้เท่ากับ ยี่สิบ เปอร์เซ็นต์ อ่า ต่อไปก็ให้เราทำเองนะคะ ห้าสิบเอ็ด จนถึงเท่าไหร่ทำมาให้ครู อ่า ช่องสุดท้ายให้เป็นช่องรวมนะคะ ช่องรวม โอเค ตรงไหนไม่เข้าใจหนูก็ถามครูได้เลยนะคะ อ่า สำหรับวันนี้ครูก็ไว้แค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ